สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะป้าทิพ Channel เด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาแล้วกดให้ป้าทิพ Channel ค่ะ เป็นการซอยทางเหลือทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอามา ติดตามทางช่องต่อไปเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปไปเบิ่งนำกันค่ะ ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ
มาจากทีมพนมดงรักจ้า
พนมดงรัก
จ้า
โอ้
จากดงรัก
จากพนมดงรัก ค่ะ โอ้ คนมีเส้นบ่ค่ะ คนมีเส้น มาขอโชค ตัวใดค่ะ
แม่มาไหวเพิ่น
หนึ่งค่ะ มาไหวมาขอโชคเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจากพนมดงรัก ค่ะ
นี่นี่นี่เอาอีกอันนึงลูก
อืม มาที่ศาลหลักกิโลให้โชคศาลตายายตาจันตาเซยายมีค่ะ
ห้า ห้าเพิ่นว่าห้า
หนึ่งเรายังเนาะวันนี้เนาะค่ะ
และเจ็ด
เจ็ดค่ะ ตัวที่สองเจ็ด อืม
หนึ่งเจ็ดแล้วหนึ่งแปดเพราะเจ็ดแปด
แปด
ไว้เจ็ดแปด
ค่ะ
เก็บแต่คอยซื้อ
อืม
ห้าศูนย์ล่ะ
มันมันยกมาแล้วอันหนึ่ง
ห้า
มันมัน
เจ็ดแปดห้า
อืม
ค่ะ
ห้า
เจ็ดแปดห้าค่ะ
มาใส่มันครบ จับมาในได้เหรอมันจกได้หรือบ่เนี่ย
เจ็ดแปดห้า ของของแม่อะไรคะ แม่แม่อะไรนะที่ได้เจ็ดแปดห้า
แม่บัวลัน
แม่บัวลันจากพนมดงรักค่ะ <laughs> มาขอโชค ค่ะ ขอโชคกับตายาย ค่ะ แม่บัวลัน เจ็ด
อีกอันหนึงลูก
ห้าเจ็ดแปด เจ็ดแปดห้า
ได้สี่สาม
ตาจันตาเซยายมีค่ะศาลตาจันตาเซยายมี ค่ะ อ่า ผู้ใดมากก็ได้ค่ะผู้ใดค่ะ
มา มาใกล้เนาะ
ผู้ใดมากก็ได้
ขอให้โชคให้ลาบเด้
บ่
อขอจุดใหม่บัดนี้
ได้ทุกคนค่ะ ผู้ใดมาขอ
พี่น้องมาจากพนมดงรัก
ค่ะ จากพนมดงรัก โอ้พุ่นฝากสุรินทร์ทางพุ่น
จ้า จ้า
ลงไปทางไอ้ ตลาดช่องจอมพุ่นเนาะ
บอจ้า
หืม
พนพนมดงรักคือไปข้างอันนี้นะจ้า
พนมดงรักรอพูดรอบทั้งไปโขกกระชายทั้งไปบัตรกวด
อัน ตำบลบักได้จ้า
อ๋อตำบลบักใดพนมดงรักเคยไปอยู่ค่ะ
จ้า
เพิ่นพาพี่พี่ลีที่แล้วตัวนี่ไปกินข้าวโพดอยู่ <laughs> จ้าตำบลบักใด
จ้าจ้า ตำบลบักได้จ้า สิบหกมันบอกว่าสิบหก
ค่ะ อืม ไอ้เพิ่นมีรถตู้ค่ะ ชื่อตู้แฟนเพิ่นชื่อไอ้ ตาตายู อืมคนทางนั้นล่ะ
ฮะ
เพิ่นพาไปไปยามพี่น้อง ค่ะค่ะ
อ๋อ มีพี่น้องอยู่คนนะ
จ้า
อยู่บ้านไหนจ๊ะ
บ้านยังละจำบ่ได้ <laughs> เพิ่นพาไปยามพี่น้องเพิ่นค่ะ
อืม
เพิ่นพาไปลองดูอยู่ค่ะ <laughs> อืมเอารถตู้ไปค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ พนมดงรักพุ่นละ
จ้าพนมดงรัก
จ้า
อืม ตำบลบักไร่
จ้า มันบักใดใด
ลูกมันสมพงษ์กล่องวงจร นี่หมดแล้วกล่องเขาเห็นหมดเลยนี่เขาออกเขาก็เห็นเลย
ค่ะ รอ
เขาไกล
ค่ะรอเลขธูปอืมเมื่อกี้ได้ห้าเจ็ดแปด
หนึ่งแปด
เจ็ดแปดห้าค่ะ
สามอันห้า
ค่ะ พี่น้องที่มาจากพนมดงรักค่ะ
แปดเก้า
อืมตำบลบักใด
เอ็ด
ค่ะ
สอง
มาขอโชค
สาม
ค่ะ เดี๋ยวรอ รอรุ่นเลขธูปค่ะ
เล็กมันมีห้องน้ำอยู่ตัวประเทศ
ถามเลยเจ้าของเพิ่น
เอา
ค่ะ
ปีบ่แม่นคนอยู่นี่นะ
อันนี้มาไทยทำ YouTube ไหมค่ะ ช่อง YouTube ช่องป้าทิพย์ Channel ค่ะ
อ๋อสองยูทูบ
ป้าทิพย์ Channel ฝากในเด้อค่ะ
อ๋อ
เด้อเขา YouTube
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
ป้าทิพย์ Channel ค่ะ
แนว
ป้าทิพย์
ค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ ค่ะ
เป็น
บ่ยากเดี๋ยวสิบอก <laughs> วิธีเฮ็ด ค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปค่ะ
มันใหม่จุด
เอาเมื่อวานนี่พวกพิษณุโลกมา เพิ่นถือพอจะมาเพิ่นมาขอตามไปบอกคุณ เพิ่นจุดธูปก็ได้
อย่าซื้อน้อยสิ
พระเจ้ามาเขียนใบแก้บนเมื่อวาน ค่ะ พวกพิษณุโลกค่ะ
จ้า
อำเภอพรหมพิราม ค่ะสระแก้วอรัญญประเทศก็มา
อื
ค่ะเข้าเจ้าได้ค่ะ
ม
เพิ่นมาจุดขอน้ำไปบอกเพิ่นพุ่น
คืนมีคนอยู่นี่บ่
มีค่ะเจ้าของเพิ่นละเนาะเพิ่นเป็นใบ
จ้า เฮาก็บ่ฮู้เนาะเฮาก็อันนี้อยู่เนาะ
ค่ะ เราก็มาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่นี่แหละ <laughs> อยู่ประจำอยู่ศาลนี่แหละค่ะ มื้อนี้เราบ่อยู่เราไปจังไดบุผู้ใดเอาเราไปพาเราไปทางใดบุนี่ปกติเราอยู่นี่ค่ะ เราบ่หนีจากนี่ดอกค่ะ
นอนอยากเห็นหน้าอาจารย์ป้อมแหม
<laughs> อืม เอฟซีมาจังไดก็ถามหาแต่อาจารย์ป้อม
เห็นแต่ในอันนี้แหม อืม โอ้ยว่าหันรถมันหลายมันบ่มีหม่องจอด นี่รถมันสองเส้นทางเนาะ
<laughs>
นะ งูเพิ่นกระตกน้ำ กันแท้แม่นบ่ ฝนกระตกน้ำที่มาสุดนั่นโอ้หลายเนาะเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
หลายแล้วก็ฝนกระตกน้ำ
ฝนตก โอ้ยฝนตกบ่ขาดเลย
จ้า
ค่ะ
หาสิจอดหาก็จอดบ่ได้เพราะว่ามันสองข้างทางรถมันหลายยาวตั้งแต่พุ่นพูนหอด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้อีกแค่มืออื่น
พุ่น
แม่น
มือฮื้ออีกแค่ไก่สิเลขออก
เพิ่นไปเขา
โอ้ยอย่าฟ้าวตกต่อฝนเลย
เมื่อกี้ซื้อซื้อแล้วเด้อ หาศูนย์แหม
อืม
ขอให้ลูกหลานได้นี่เด้อลูกหลานก็พานนี่ประจำสาธุ
ค่ะ เห็นบ่ค่ะใส่แล้วเอาอันโทรศัพท์มาสิเขาให้บอกมีเน็ตอยู่ตัว ขันมีเน็ต
ข่อยบ่มีเน็ตตัวข่อยบ่เคยได้อันนี้แหมข่อยใส่กับอันลูกตัวข่อยบ่มี
ไม่ ฮะ เตี้ย
ไปฮอดบ้านแหม
ค่ะ
จ้า
เพิ่นรักษาคน
จ้า
เออ อ่าสองเจ็ดสามเนาะค่ะเนาะอันนี้สองเจ็ดสามมันล่มเด้อค่ะท่านผู้ชม
จ้าสองเจ็ดสามข่อยไปเคลียร์
<laughs> สองเจ็ดสามมันล่มค่ะ
<laughs> ข่อยไปเคลียร์
ของแม่แก้ว พนมดงรักตำบลบักใด
อืม
สุรินทร์ค่ะ อืม อืม
<laughs> ข่อยไปเอาอันนี้ไปเคลียร์บางหัน
ค่ะ <laughs> ของแม่แก้วค่ะ มาจากพนมดงรัก ค่ะตำบลบักใด สุรินทร์นะคะ มาแสวงโชค ขอตายาย ขอโชคจากตายายค่ะ อ่า ได้แนวทางแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาแล้วสนับสนุนทางช่องค่ะ คลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ